คันเฮียนแล้วนี่มาอัน
ครับสวัสดีครับ
มาปิ้งเอาปลาปิ้งตำบักหุ่งตำบักหุ่งยี่
สวัสดีพี่น้องทาง Facebook ทาง ช่อง YouTube ครับ มื้อนี้สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่า พอดีผมมาเยี่ยม ยายนะครับอยู่น้ำเอื่อยอยู่ทาง หน้าสิงห์ จังหวัดบึงกาฬนะครับ พากันลงมา เล่นสวนนะครับสวนธงนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับ มื้อนี้เป็นวันที่สิบห้าเนาะวิสาขบูชาพร้อมนะครับพี่น้องนะครับวันวิสาขบูชานะครับ เขาวัดฟังเทศน์ฟังธรรมนะครับทำบุญเด้อมื้อนี้เด้อนะครับสำหรับพี่น้องเฮา เดี๋ยวผมกลับกล่องให้เบิ่งนิดนึงเนาะนะครับในส่วนของ
อันนี้อารมณ์
อ่านี่ครับ
อันนี้
พา ทีมงานนะครับลูกหลานนะครับมาเยี่ยมยาย อันนี้ปลานี่เลี้ยงอยู่ สวนครับ
ไปคุย
อันนี้พี่สาวครับนี่เอื้อย อยู่ทางหน้าสิงห์
อ้าว
ยาย นี่สวนเพิ่นละครับนี่ครับ
หนูพอแล้วคุณลุงพีระมิดหลวม เดี๋ยวยายพาไปดู
อืมเลี้ยงปลาดุก
ปลาที่นู่นเด้อ
ว่างน้องเด้ออีหลาน้อง
พอแล้วปะ ไปหายายมาว้าว ไป
เป็นบ้านสวนครับอันนี้อยู่บ้านสวนนะครับบ้าน อีกหลังนึงอยู่ทางในพุ่นละ ที่ก็จะยาวไปน้ำนี่แหละครับน้ำหัวตรงไปพูดนะครับ เป็นที่นานะครับ ทางด้านหลังนั่นก็เป็นภูเขาครับ ด้านหลังนั่นเป็นภูเขา อยู่ เอ่ออำเภอศรีวิไลนะครับ บ้านนาสิงห์อำเภอศรีวิไลนะครับจังหวัดบึงกาฬ ครับ ด้านข้างนี่ก็เป็น ป่ายางเนาะ
ไปเร็วไปล้างมือแพลิน
อันนี้ก็เป็น หม่องเก็บเฟือง อันนี้เป็นคอกคอกควาย ควายยักตัวกันหน่อย ควายเจ็ดตัวแต่ว่าซื้อมาสี่
กำลังมีลูก
<laughs> ซื้อมาสี่ตัวครับเพราะถ้าได้พอปีครับออกลูกมาสามตัว เป็นเจ็ดแล้วนะครับ อ่าพี่ไอเพิ่น เป็น ข้าราชการครูเนาะนะครับเพิ่นเกษียณนะครับ
อ่ะมายายละ
เกษียณได้อยู่แล้วมาอยู่สวนนะครับเพิ่ง ออกมานะครับปีนี้นะครับ ออกมาปีนี้นะครับก็เลยเพิ่น ชีวิตนะครับเอาออกมาอยู่สวนอยู่ทงอยู่ทา ซื้อควายมาสี่ตัวนะครับ บ่ทันพบบ่ทันพบปีตัวเนาะ ได้เพิ่มมาอีกสามตัวครับออกลูก อันนี้ก็ เพิ่นก็บ่ทันได้ เฮ็ดอันนี้ปานใดนะครับมองมาอยู่ก็ได้นะครับเพิ่นกำลังสร้าง นะครับตอนนี้ นี่คอกควายเพิ่นครับ เออตื่นจังน้อยเนี่ย ตื่นผมจังน้อยก็บ่จักแล้ว อืมครับ เลี้ยงควายอยู่สวนครับ ควายเจ็ดตัว ตัวนี้ก็บ้านม่านอยู่บน ม่านอีกสองบ่ โอ้ซื้อมาสี่สิได้เพิ่มเป็นเพิ่มอีกหาเป็นเก้าติสัน โอ้ยุ่งกะหลายอยู่เด้อครับนี่ข้างในนี่ ยุ่งหลายอยู่ได้ออยู่ผานี่ อยู่ในอยู่ในอยู่ในคอกควายเลยเด้นี่ หุ่น จับอยู่น้ำผาเอา ยามาฉีด นี่บ้านนะครับ บ้านพึ่ง กำลังสร้างนะครับกำลังสิ สร้างขึ้นใหม่นะครับเป็นบ้านสวนนะครับบ้านที่สวนเพิ่น นะครับ กำลังสร้างบ้านขึ้นอีกนะครับ อันนี้เป็นอยู่สวนนะครับ ทางด้านข้างก็เป็นป่าครับ ข้างข้างเป็นป่า ผมพายางสำรวจหน่อยนะครับ ถ้า เพิ่งไม่เพิ่งมาอยู่นะครับพอท่านได้ถึงปีครับพอ พี่ไอเพิ่ง เกษียณ วัง ปีปีบังหันบ่เนาะปีบังหันนะครับวังช่วงตุลาเนี่ยถ้าผมจำบ่ผิด นะครับ กันยาตุลา นะครับเพิ่นก็เลยออกมาอยู่สวนนะครับ ซื้อควายมาสี่ตัวนะครับตอนนี้ออกเป็นเจ็ดตัวแล้วควายเพิ่นนะครับ นี่ครับเพิ่นมาอยู่สวน บ้านอยู่ทั้งในก็มีครับแต่ตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นบ้านสวนนะครับแต่มาสร้างอยู่นี่อีกหลังหนึ่งนะครับเพื่อฟอ บรรยากาศนะครับเงียบสงบดีครับครับ ตรงนี้ก็ปลูกหญ้า บ้านหน้าสิงห์ อำเภอศรีวิไล นะครับจังหวัดบึงกาฬนะครับ ผมกับมานี่แต่เมื่อวานแล้วนะครับผมกับมา หายายนะครับมาหาแม่อยู่นี่นะครับแต่เมื่อวานแล้วนะครับ มีหลายท่านหลายคนเนาะนะครับแฟน ทาง เฟซบุ๊ก ผมนะครับถามข่าวข่าวยายเป็นได้ยายก็สำบายดีครับ ยายก็สำบายดีอยู่นะครับ สุขภาพก็แข็งแรงอยู่ดอกยายก็ได้ ยายเรียนก็เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เท่าไหร่เนาะยายเรียนเนาะเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้า ประมาณนี้แหละครับอายุเพิ่น ย่างแห้งกับบ่ได้มือมือสั่นยันพี่น้องไล่ตาขันขันกล้องครับมัน พอผมขาผมถือเนาะถือย่าง ขันแม่น ย่างเร็วแนวกับมือสั่นมันก็ไล่ตา พาชมบ้านสวนครับบ้านสวน ส่วน เรื่องเล่าไอ้ เกี่ยวกับ พระสงฆ์องค์เจ้าเนาะนะครับเกี่ยวกับหลวงปู่แสงนะครับ ผมว่าพี่น้องหลายท่านหลายคนนะครับที่ติดตามนะครับก็คงจะ ก็คงจะหูแล้วเนาะนะครับก็คงจะพ่อหูข่าวหูข่าวแล้วนะครับว่า อ่าเป็นยังไงนะครับ ก็คือผมบอกไว้นั่นแหละผมคิดว่าที่ ที่ผมไล่ สดมือแรกที่ผมขับรถนะครับถ้าพี่น้องผู้ใดได้เบิ่งผมไล่สดนะครับเป็นคือความบอกผมเลย นะครับพอผม ผมบ่เชื่อนะครับว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบนั้นโดยความตั้งใจนะครับบ่แม่นแน่นอนนะครับ แล้วก็ ตอนสุดท้ายนะครับที่ผมบอกว่า ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าผู้ใด อ่า เฮ็ดหยังนำเพิ่นเนาะนะครับเฮ็ดบ่ดีนำเพิ่น กรรมมันสิทำอ่ามันสิตามทันตาผมว่านะครับแม่นความผมอีหลี นะครับ ตอนนี้ก็ นักข่าวเนาะนะครับนักข่าวหญิงนี่ ถูกให้ออกไปแล้ว นะครับให้ออกจากงานไปแล้วแล้วก็มีอีก หลายคนนะครับที่ไปในมือนั้นนะครับ ที่มีผลกระทบต่ออาชีพการงานของเพิ่นนะครับหลายคนครับ นี่ก็ถือว่ากรรมมันเห็นทันตานะครับนี่แหละนะครับการใส่ อะไรนะครับพระ ผู้เพิ่นปฏิปทานเนาะ นะครับพระถือว่าเป็นพระอริยะแล้วนะครับ เพิ่นเพิ่นผ่านโลกมาเป็นเกือบร้อยปีเนาะ พอบ่ธรรมดานะครับ ท่านนี้ก็ ก่อนหน้านั้นก็ได้ยินข่าวนะครับพี่น้องจะได้ยินข่าวว่า เพิ่นเพิ่นบอกนะครับตั้งแต่ก่อน ทีมหมอปลาเนาะนะครับสิก็ไปหาเพิ่นอยู่แล้วนะครับเพิ่นว่า อันนี้พี่น้องติดตามข่าวพี่น้องสิฮู้ดีนะครับเอาจังไดก็แล้วแต่ครับผมก็จะบ่ก้าวล่วงไปหานะครับว่าจะเป็นนักข่าวแล้วจะเป็นทาง อาจารย์ทางวัดทางว่าเพิ่นเนาะนะครับ ให้พี่น้องติดตามข่าวเอาก็แล้วกันนะครับ ก็จะบาปบุญคุณโทษนะครับผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นก็สิได้รับผลล่ะครับ ก็คือมันเห็นอยู่ตอนนี้ล่ะ อันนี้ต้น อันนี้ต้นบักไฟเนาะ อันนี้ต้นบักไฟครับต้นบักไฟ พูดนะหน่วย เหียลงกินดินกันมั้ย
น้อยล้นเบิดแล้วครับ
อืม จกปากแล้ว
ไอ้เขาเมื่อแล้วเด้
<laughs> จกปากแล้วไป
ดึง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 
ครับบักไฟ
เอาเต้ยเต้ย
อ่า
ไม่เอาไม่เอา
คู่นิ้งกำลังต่อยบักไฟ อยู่ทั้งต้นมันขึ้นหน่อยหน่อยนะ
เนี่ยน้ำพอไง
ได้ละถุงเอาถุงมาใส่เอา
บ่บัดอยู่ทั้งต้นมันขึ้นหน่อยหน่อยแต่บัดอันทุ่มมันโลนลงมาขึ้นหน่วยใหญ่อยู่
มันโลนเบิดละหน่วยใหญ่ๆน่ะ
อืม
เอาคือบ่ได้พ่วงมากิน พี่เอาอันม้วนพ่วงใหญ่ๆอย่างเนี้ย
นี่สดๆค่าต้นครับบักไฟ
พี่เขียว
พังขึ้นเลยนิ้งพังขึ้นเลยเออ นั่น
ตัวมันละเทียมไม่ตัวใหญ่ๆเทียม
ไม่เล่นไม่เล่นหลายเต็มต้นซื้อนี่ดีกว่า
เอาเก็บ
โอ้เดี๋ยวถึงๆก็มี
มาเก็บเอาลูกเก็บ
ถุงกับพี่เที่ยวน่ะถุงกับพี่เที่ยว
เอาหลายๆโลดมันนี่ได้สิถิ่มเลยมันหูถิ่มเลย
เที่ยวถุงมาเทรอด
โอ้ยคุณนิ้ง ใหญ่ไปจานซ่อนนะ
อันซ่อนยายเลียน ยายเลียนอันซ่อนบักไฟบักไฟ
ของนี่มันเป็นหัวอยู่ข้างล่างอยู่นั่นต้นมัน
โอ้งับไปที่ละลูกทำว่ากั้งก็งับไป
อยู่บ่เทียม
พี่
ตอนนี้ผมถ่ายทอดออกทาง Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube นำนะครับทางขุนสุรา นะครับหรือว่าหนุ่มรีเฟอร์ได้นะครับ ติดตามนั่นแน่ก็แล้วกันนะครับทาง Facebook ครับพี่น้องผู้ใดที่คลิกเข้าไปนะครับ อ่ามันเด้งขึ้นมาไว้สมัครนะครับก็สมัครเข้าไปเลยนะครับ สมัครเข้าไปเพื่อจะจะเป็นการให้กำลังใจกันเนาะนะครับสำหรับผู้ ถ่ายถอดคลิปนะครับ
สุ่มเอาไปกินสุ่ม
โอ้ยเทียมนี่เฮีย
มันจะหูถิ่มอันแค่ไม่ใหญ่บ่ได้บ่นี้ไงอุ้ม
ลองถ่ายไปเบิ่งนะครับถ่ายพี่น้องมักบรรยากาศ แบบท่องเที่ยวไปต่างๆนะครับก็จะล่องนะครับ พาพี่น้องไปนะครับเบิ่งหมองหันหมองนี้นะครับหมองไหนบ่เคยไปนะครับ อาจจะพาไปเบิ่งนะครับใน ช่วงแรกๆที่ผมจะเริ่มเฮ็ดคลิปผมอาจจะเอาแถวๆเขตทางถ้ำขึ้นแก้วเขาซะก่อนนะครับหลายท่านหลายคนอาจจะบ่เคยเห็นนะครับหมองหันหมองนี้นะครับ อาจจะได้พาไปเบิ่งนะครับ หอเห็ด เห็ดก็มีนะครับอันนี้อาหารป่านะครับอยู่ในป่าคักๆ พาทีมงานนะครับมา ชมสวน เนาะ วันวิสาขบูชานะครับ เมื่อเสาร์เอื้อยเพิ่นก็เขาวัดละนะครับรอบนึงแล้ว วิสาขบูชาก็แม่น มือ พระภิกษุมา ร่วมกันเนาะ สองพันห้าร้อย รูปเนาะ แล้วก็อีหยังแน่นะครับมันเกิดเหตุสามเหตุการณ์นี่เนาะนะครับถ้าผมจำบ่ผิด ผมก็บ่ค่อย อ่าได้ศึกษาทางพระพุทธศาสนาปานใด <laughs> คนพุทธแต่ว่าเขาวัดบ่ค่อยบ่ค่อยดูครับผมเขาวัดบ่ค่อยดู อ่าโดนๆจังได้เข้ายามมีเทศกาลก็จังได้เข้าวัดนะครับ
กลางหัวมันตัวใดตก
นี่ไง
ตัวใดได้ก็จังเอามัน
อ่าครับเขาสวนป่า เดี๋ยวจะ
มองนี่ใหญ่ใหญ่นี่ มองนี่บอกนี่จะจุ่มใหญ่ๆนี่มองนี่
โอ้ยเห็นละเอาเลย
นี่นี่มาขอช่องนี่มาขอช่องนี่
หันกระแนมเนาะ
โอ้ยคุณ
เอาแนมเนาะ
หนูหนูไม่เล่นนาย
มันแบกเป็นพันบาน
วัดอยู่ทางไหน วัดที่ว่าป่าได้ไร
นี่น่ะใหญ่
ไกลบ่
ไปน้องจันบ่บ่ไกลอยู่ติดบ้านนี่ละเดี๋ยวพาไป
รอน้องจัน
พอดีเอ้ยจะไปเติมน้ำมันอยู่
เดี๋ยวจังสิออกไปเบิ่งวัดหนองจันว่าซั่นเนาะนะครับ
ครับ
ไปเบิ่งหม่องเลี้ยงปลา
วัดจันทวารี
จันทวารี
พ่วงใหญ่ๆเลยว่าได้ยักพ่วง
เอา
เนาะอย่าอย่า
เห็นบ่เห็นตาเห็นยัง
สามพ่วงหันก็ได้พ่อกินเนี่ย
เอามือมามือยังไง
ไม่ตีหรอก
เจ็บ อ่ะครับเดี๋ยวไปสมีซะก่อนนะครับคลิปนี้เนาะนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อ
มาเอานี่เบิ้งนี่
หูถิ่มผู้ชื่อได้บ้าง
คูเลยคูเลย
เนี่ยปุ่มนี่ ปุ่มบอกใหญ่นึงนี่
เจ้าไป หา